Salmon Podcast มันสดอร่อย
ร่วมสร้างสรรค์โดย ภาพดี ทวีสุข
นี่คือ Podcast เจาะลึกเรื่องราวของโรคภัย
ที่ใครๆก็อาจไม่เคยรู้กับ
โรคภัยใคร่รู้
โรคภัยใคร่รู้
สวัสดีครับพบกับรายการโรคภัยใคร่รู้นะครับกับผมเอกพรศรีสุขทวีรัตน์แล้วก็พี่หมอเล็กครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์กิติพงศ์สุนทราภาอาจารย์ภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับสวัสดีครับพี่หมอเล็กครับ
สวัสดีครับคุณเอและคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ
ครับผมวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงหัวข้อโรคธาลัสซีเมีย อันนี้ต้องอธิบายก่อน คนทั่วไปเนี่ยจะรู้สึกไกลตัวมากนะ
อืม
คือเอาง่ายๆนะสมมติหันไปถามเพื่อน
อืม
เฮ้ยมึงเป็นธาลัสซีเมียป่ะ
อืม
บางคนงงด้วยนะอะไรคือธาลัสซีเมียไม่รู้ด้วยว่าคืออะไร
อืม อืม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 
แต่ คนจะแต่งงานคนจะมีลูกจะรู้เรื่องนี้
อืมอืม
อืม
เวลาไปตรวจสุขภาพคุณหมอเขาก็จะบอกเลยว่าตรวจเนี่ยนะตึ๊ดๆเขาจะพูดธาลัสซีเมียขึ้นมาหนึ่งชื่อเพราะบอกว่าหมอว่าจะได้ดูนะว่าคุณมีความเสี่ยงหรือเปล่า
ถูก แล้วคุณก็งงใช่ไหม
แต่ยังงงอยู่
เออคืออะไรใช่ไหมเออทุกคนงงหมดเลย
ก็รู้แค่ว่ามีความเสี่ยงถ้ามีความเสี่ยงก็ไม่ควรมีเราก็รู้แค่นี้ ซึ่งวันนี้เราได้แขกรับเชิญที่เคยมาในรายการของเราแล้วนะครับ
ครับ
ก็คือศาสตราจารย์นายแพทย์สุรเดช หงส์อิงผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิจัยและหัวหน้าสาขาวิชาโลหิตวิทยามะเร็งวิทยาภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลครับสวัสดีครับคุณหมอสุรเดชครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ
คุณหมอเล็กครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ดีใจที่พบอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับผม
<laughs>
ถามคุณหมอสุรเดชโรคธาลัสซีเมียเนี่ยถ้าให้อธิบายง่ายๆคือมันเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรในร่างกาย
มันเป็นโรคทางพันธุกรรม
พันธุกรรม
อืม
ถ้าถามโรคพันธุกรรมก็คือหมายความมันอยู่ในยีน มันอยู่ในยีนอยู่ในสารพันธุกรรมใน DNA นะครับ
เป็นโชคชะตา
อย่าไปพูดโชคชะตา
<laughs> อ้าวก็มันอยู่ในร่างกาย
ได้
มันจะเป็นมันก็เป็นใช่ไหม
ทีนี้เนื่องจากอยู่ในยีนแหละทีนี้เวลาพูดถึงเนี่ยมันก็คือก็มีถ่ายทอดทางพันธุกรรม
ครับ
โรคนี้ไม่ใช่โรคติดเชื้อ ทุกคนเดี๋ยวพอเข้าใจผิดเพราะ
ติดต่อไม่ได้นะ
พอบอกถ่ายทอดนึกว่าเหมือนกับเป็นโรคติดเชื้อไม่ใช่มันถ่ายทอดทางพันธุกรรม
ครับ
อืม
นะครับอันที่สองแล้วมีหลายคนก็คิดว่าเป็นโรคมะเร็งเพราะมันฟังแล้วเมียมันเหมือนลิวคีเมีย
อ๋อ อืม
อ๋อใช่ใช่
ทุกคนก็ตกใจนึกว่าเป็นลิวคีเมียไม่ใช่ โรคนี้เป็นโรคพันธุกรรม
ครับ
นะครับแล้วก็ถ่ายทอดมาจากพ่อและแม่นะมันถ่ายทอดในภาษาอังกฤษเขาเรียก
อืม
autosomal recessive
ครับ
มันยุ่งยากหน่อยหมายความว่า
อืม
เด็กคนหนึ่งจะเป็นแสดงว่าพ่อและแม่จะต้องเป็นพาหะ
ครับ
อืม
ของโรคนี้นะทีนี้พอบอกเป็นพาหะทุกคนก็ตกใจก็อย่างที่ผมบอกนึกว่าเป็นโรคติดเชื้อ
อืม
อืม
ไม่ใช่คำว่าพาหะหรือ carrier เนี่ยอันนี้หมายความว่ามันอยู่ในเนื้อยีน
อืม
ครับ
นะครับซึ่งก็เอาเป็นว่ามันอยู่ใน
อืม
DNA หรือโครโมโซมอะไรสักอย่าง
ครับ
เพราะเวลาถ่ายทอดได้ก็คือมาจากพ่อกับแม่ถ้าเกิดพ่อมียีนแฝง
อืม
แม่มียีนแฝง คำว่ายีนแฝงคือไม่มีอาการ
ครับ
นะแต่ว่าฝั่งเวลาสมมติว่ายีนเนี่ยหรืออะไรเนี่ยเรามีโครโมโซมคู่สมมติว่าโครโมโซม ชิ้นหนึ่งเนี่ยมันจะมีคู่เป็นสองข้างถูกไหม
อืม อืม
ข้างหนึ่งมาจากพ่อข้างหนึ่งมาจากแม่ก็เหมือนกับยีนตัวเนี้ย ยีนตัวเนี้ยก็คือถ่ายทอดมาจากครึ่งหนึ่งมาจากพ่อครึ่งหนึ่งมาจากแม่เพราะการที่จะเป็นโรคได้เนี่ยเด็กคนหนึ่งเนี่ยจะต้องเอาสารพันธุกรรมที่มีความผิดปกติเนี่ยมาจากทั้งพ่อและแม่
อืมครับ
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปเนี่ยเราก็เลยไม่ได้หมายความว่ามันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเอ๊ะลูกเราจะเป็นหรือไม่เป็นเพราะว่าบางทีเราเนี่ยมียีนแฝงอยู่
อืม
แล้วพอไปแต่งงานกับคู่สามีภรรยาเนี่ยมียีนแฝงอยู่ซึ่งไม่มีอาการแต่พอถ่ายทอดลงมาให้ลูกเนี่ยลูกก็เลยมีอาการก็เลยตกใจ
ครับ ครับ อืมเหมือนมาปะกันประกบกัน
ร้อง ร้องห่มร้องไห้ว่าทำไมลูกฉันเป็นเพราะว่าตระกูลฉันไม่เคยมีเลยไง
อืม
ใช่ไหมแต่พอถ่ายทอดเนี่ยมันก็ค่อยๆไล่ลงมาทีนี้
ครับ
ถ้าสมมติว่าพ่อ และแม่
อืม
มียีนแฝงแต่ไม่มีอาการโอกาสที่ลูกเนี่ยจะเป็นธาลัสซีเมียเนี่ย 25%
อ๋อก็ยังไม่ใช่100%นะ
ถูกเพราะฉะนั้นบางทีมันก็เหมือนกับจับแจ็คพอตอะจับฉลากอะ1
อ๋อ
อืม
25 25 25ก็ไม่รู้ว่า25นี่เจอกันเมื่อไหร่
อืม 1ใน
อืม
เพราะฉะนั้น
4
บางทีเราอาจจะถ่ายทอดมาตั้งนานแล้วแต่เผอิญตอนแต่งงานเนี่ยก็ยังไม่เจออีกคนหนึ่งที่เป็นแฝงหรือบางคนเจออีกคนหนึ่งที่เป็นแฝงแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกคน
อืม
ใช่ไหมโอกาสที่จะถ่ายทอดก็ 25% เพราะฉะนั้น
ครับ
จึงไม่แปลกใจที่ว่าจริงๆยีนเนี่ยแฝงอยู่ในตระกูลมาตั้งนานแต่เพิ่งมาปรากฏที่ลูกเรา
อืม ครับ ไอ้ที่จะทราบว่ายีนแฝงไม่แฝงพบจากการตรวจเลือดเท่านั้น
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
อืม
ตรวจเลือดเท่านั้นซึ่งตอนนี้โปรแกรมของการตรวจเลือดธาลัสซีเมียในคู่สามีภรรยามีทั้งประเทศ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเวลาคุณแต่งงานเนี่ย แล้วคุณไปหาหมอแล้วหมอก็ว่าจะเตรียมพร้อมจะมีบุตรคุณหมอก็จะถามเลยคุณกับภรรยาคุณเนี่ยเดี๋ยวผมจะตรวจให้นะก่อนที่คุณจะตั้งครรภ์หรือจะมีลูกอันนี้คือวันวางแผนครอบครัวเนี่ยก็จะดูว่าสามีภรรยามียีนแฝงไหมเพราะถ้ามียีนแฝงเราต้องมานั่งคุยกันว่าเราจะวางแผนครอบครัวจะมีบุตรอย่างไร
อืม
อย่างนี้เป็นต้น
ครับ
นะครับ
อาจารย์ครับส่วน
จริงๆแล้วไอ้โปรแกรมของการตรวจเนี่ยว่าจะตรวจมียีนแฝงเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยประเทศไทยถ้าถามผมประเทศไทยตรวจช้าไป เราเนี่ยมาตรวจตอนที่จะแต่งงานแล้ว
ใช่ๆ
อืม
แต่ในหลายประเทศเนี่ยที่มีความชุกของโรคนี้เยอะๆเนี่ยเขาตรวจตั้งแต่เป็นเด็กหรือมัธยม
อ้าว
เขาเริ่มตรวจเลยโปรแกรมมันขึ้นอยู่ว่า
แล้วไงครับ
national policy
อืม
ของแต่ละประเทศเนี่ยเป็นอย่างไรประเทศไทยเราเนี่ยมาตรวจ national policy ของเราเนี่ยมาตรวจช้าไปหน่อย
อืม
มาตรวจตอนที่แบบแต่งงานแล้ว
อ๋อ อ๋อคือสมมุติตรวจตั้งแต่เด็กสมมุติผมมีนะ
คุณก็จะได้
มันก็จะอยู่ในระเบียน
ถูกเรียนทะเบียนแล้วคุณก็จะบอกคุณบอกว่าเนี่ยคุณเนี่ยมีนะเพราะฉะนั้นเวลาจะเลือกคู่ครองนะก็มาคุยกันก่อนว่าพอไม่ใช่ห้ามแต่งงาน
ประวัติหมดเลย อ๋อ เผลอ
แต่ว่า
มันเป็นหนึ่งในเหตุผลการตัดสินใจว่าไอ้นี่มีแฝงฉันไม่แต่งกับแกอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ห้ามแต่งงาน ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วอันนี้เป็นถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเราก็คุยกันแล้วก็มาตกเพราะเดี๋ยวนี้วิธีการที่จะมีลูกเนี่ยที่จะไม่ให้ลูกเป็นหรือไงโอ้มันมีวิธีการเยอะแยะ
อืม อืม ครับ
แล้วอย่างหนึ่งทำไมผมถึง
อาจารย์ครับ
ทำไมถึงหมอเล็กเขาเอาโรคนี้มาเพราะโรคนี้เป็นโรคพันธุกรรมที่พบเยอะที่สุดในโลก
อืม
ในโลก
อืม
โรคที่เกี่ยวกับยีนที่เกี่ยวกับธาลัสซีเมียเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับยีน sickle cell disease ด้วยซึ่งเพิ่นบ้านเราไม่มี
ครับ อืม
ถ้าถามว่าประชากรที่เป็นโรคเนี้ยเป็นโรคเลยนะมีอาการนะเดี๋ยวค่อยคุยกันว่าอาการคืออะไรนะ
อืมอืมอืม
ทั้งโลกกลมๆใบนี้ประมาณเกือบ 7,000 ล้านคนมีคนเป็นโรคเนี้ยที่มีอาการแสดงออกเนี่ยเกือบประมาณ 30-40 ล้านคนทั้ง
อืม
โอ้โหครับ
โลก เพราะฉะนั้นโรคพันธุกรรมที่ถือว่า 30-40 ล้านนี่ถือว่าเยอะมาก
ครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่โรคพันธุกรรมเนี่ยเราถือว่าเป็นโรคหายาก
อืม
หรือ rare disease
อืม
อืม
แต่อันนี้มันไม่ rare อันนี้มันเป็นโรคที่พบเยอะที่สุดในโลก
อืม
อืม
ครับผม
ผมกำลังจะถามพอดีเลยครับอาจารย์อาการของคนไข้นี่จะเป็นยังไงครับ
ครับ เดี๋ยวก่อนไปอาการพี่อ๋อเล็กผมขอนิดเดียว
อืม
มาวันนี้แย่งกันมาถามผม
เมื่อกี้พูดถึงเรื่องการมีบุตรไงผมก็เลยติดใจอยู่นิดหนึ่ง
<laughs> อืม
ครับ
และถ้าเกิดสมมุติพ่อแม่มียีนแฝงแต่อยากมีลูกมาก
อืม อืม
อืม
ทำไงถึงจะเลี่ยงหรือว่าไม่ได้เลย
อ่ะก็ต้องมาตอบคำถามหมอเล็กก่อนว่าอาการคืออะไร
อ๋อ อ๋อ
แหม
ครับครับครับโอเคโอเคครับ
อันนี้ข้ามขั้นตอน
เปิดพูดเรื่องลูกไงผมก็เลย
นะ ไม่ได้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 
อ๋อคนมีลูกนะ
แต่มันคาใจ
อาการเนี่ยก็คือหมายความว่าโรคพันธุกรรมธาลัสซีเมียเนี่ยมัน ยีนที่เกี่ยวข้องกับโรคเนี่ยเอาเป็นว่ามีแอลฟากับเบต้า
อืม
อืม
เอางงหน่อยนิดนึงนะเพราะว่ามันมีแอลฟากับเพราะธาลัสซีเมียจะแบ่งเป็น2โรคด้วยกันคือแอลฟาธาลัสซีเมียกับเบต้าธาลัสซีเมีย
อืมอืม อืม
นะเพราะว่ามันมียีนที่เกี่ยวข้องกับแอลฟากับเบต้าเนี่ยอยู่บน2ชุดด้วยกัน2แบบมันคนละที่กันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำว่าเป็นโรคธาลัสซีเมียเนี่ยหมายความว่า1เอาที่คนที่เป็นโรคนะและคนที่ไม่ใช่ยีนแฝงนะเพราะยีนแฝงนี่ไม่มีอาการอยู่แล้วนะ
อืมอืม
อืม
คนที่เป็นโรคเนี่ยก็คือ1จะต้อง มีอาการซีด ตั้งแต่ในอายุ อาจจะแรกเกิดก็ได้นะหรืออยู่ในท้องแม่ก็ได้
ซีดหมายถึงตัวซีด
ไม่คือเม็ดเลือดแดงเนี่ยไม่ผลิตไม่พอ
อืมอืม
เพราะว่าคนไข้ที่เป็นโรคธาลัสซีเมียคือเม็ดเลือดแดงเนี่ยปกติจะอายุประมาณ120วัน ธาลัสซีเมียเนี่ยพวกนี้อายุเม็ดเลือดแดงอายุสั้นมากมีไม่ถึง1เดือน
อืม
เพราะฉะนั้นหรือบางคนสั้นมากๆเลยเนี่ยซีดตั้งแต่อยู่ ในครรภ์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าพวกที่รุนแรงมากตั้งแต่มีอาการตั้งแต่อยู่ในครรภ์ส่วนใหญ่ก็คลอดออกมาก็อาจจะเสียชีวิต
ครับ
เพราะว่าพวกนี้ซีดตั้งแต่อยู่ในครรภ์แหละและมีอีกกลุ่มหนึ่งที่มีอาการแสดงเนี่ยประมาณใน
อืม
1-3 ปีแรกพวกนี้ถือว่าเป็นรุนแรงก็คือมีอาการซีด แล้วก็เพราะว่าเม็ดเลือดแดงอายุสั้น
อืม
พอเม็ดเลือดแดงอายุสั้นเนี่ยไขกระดูกเนี่ยก็ต้องสร้างเม็ดเลือดแดงให้เยอะใช่ไหมพอไขกระดูกสร้างเม็ดเลือดมันสร้างไม่ทัน
อืม
ตับม้ามก็ต้องสร้างช่วยกันสร้างเพราะฉะนั้นเด็กทุกคนเนี่ยที่มีโรคเนี้ยมีอาการรุนแรงเนี่ยคือนอกจากซีดแล้วเนี่ยตับม้ามจะโต เพราะว่าไขกระดูกมันสร้างไม่ทัน
ทำงานหนัก
มันพยายามจะผลิตแล้วมันก็ผลิตไม่ทัน ตับม้ามก็จะโต เพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะสังเกตได้เลยว่า ก็จะซีดๆแกรนๆตับม้ามโตถ้าในรายที่รุนแรงมาก
อืม
แล้วก็พอไขกระดูกสร้างไม่ทันเนี่ย ถ้าปล่อยไม่รักษาอะไรปล่อยให้ซีดไปนานเรื่อยๆเนี่ยกระดูกโพรงกระดูกเนี่ยมันจะคล้ายๆขยาย โพรงกระดูกเนี่ยที่อยู่เวลาเราเคยเห็น เวลาเราเคยไปกินไก่หรือหมูหรือที่กระดูกแล้วหักตรงกลางมันจะเป็นแดงๆ
ครับ อา
อันนั้นเขาเรียกโพรงกระดูก
ครับ
มันเป็นแหล่งมันเป็นสเต็มเซลล์ที่สร้างเม็ดเลือดทุกอย่างหนึ่งในนั้นก็คือเม็ดเลือดแดง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอมันข้างนอกมันอายุมันสั้นใช่ไหมเม็ดเลือดแดงมันออกมาอายุ120ไม่ถึงมันแค่เดือนหนึ่งไอ้ตรงข้างในสเต็มเซลล์มันก็จะไปสร้างเม็ดเลือดแดงเยอะๆๆมันโพรงกระดูกก็จะเยอะขึ้นกระดูกก็จะบาง
อืม อืม อืม
เพราะคนไข้ก็จะมีปัญหากระดูกจะบางแล้วกระดูกก็ปูดโหนกแก้มสูงๆหน้าผากจะนูนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วฟันจะยื่น
อืม ครับ
อะไรที่รุนแรงมากแล้วไม่ได้รักษา
อืม
อืม
แล้ววิธีการรักษาทำยังไงก็เติมเลือด
ครับ
อืม
แล้วต้องเติมเลือดไงตลอดชีวิต
อืม
ไปเรื่อยๆ
ไอ้เติมเลือดเนี่ยต้องเติมแบบทุกอาทิตย์ทุกเดือนหรืออะไรยังไง
ทุกอาทิตย์ถือว่ารุนแรงมาก
อ๋อทุกอาทิตย์อ๋อทุกอาทิตย์ก็มีนะ
มีพวกที่แบบเป็นรุนแรงเนี่ยต้องเติมทุกอาทิตย์
โอ้โฮ ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเราจะเติมประมาณทุกเดือนหนึ่งแต่พอโตขึ้นเรื่อยๆพอโตขึ้น requirement หรือการที่อยากได้เลือดเนี่ยก็จะเยอะขึ้นเพราะจากเลือด1ถุงก็เป็น2ถุง3ถุงจากที่เคยเติมทุก4อาทิตย์ก็กลายเป็นทุก3ทุก2อาทิตย์แล้วพอให้เลือดเยอะๆเกิดอะไรขึ้นเหล็กจะคั่งพวกนี้ก็จะมีเหล็กสูงก็ต้องให้ยาขับเหล็กถ้าไม่ขับเหล็กคนไข้ก็จะเสียชีวิตจากเหล็กไปสะสมตามร่างกาย
อืม
อาจารย์ครับแล้วส่วนอัลฟากับเบต้านี่อาการจะเหมือนกันหรือว่าความรุนแรงจะ
นี่ก็เป็นแบบแหมมันลงลึกนิดนึง
อืม
ครับ
อืม
ซึ่งจริงๆผมก็ไม่อยากจะเล่านะแต่มันค่อนข้างที่จะ
ครับ
complete ธาลัสซีเมียเนี่ย มันเป็นความผิดปกติของยีนที่เรียกโกลบิน ไอตัวโกลบินมันมีแอลฟากับเบต้า
อืม
นะครับแอลฟาเนี่ยมันต้องมาจับกับเบต้าถึงจะทำให้เม็ดเลือดแดงมัน ทำงานได้ดีนี้ถ้าเป็นโรคที่เป็นแอลฟาก็คือแอลฟาสร้างไม่ได้
อืม
เบต้าก็จะเยอะ
อืม
มันก็มีความไม่สมดุล
อืม
ก็ซีดหรือเป็นโรคเบต้าคือเบต้าสร้างไม่ได้แอลฟาก็จะเยอะมันก็ไม่มีความสมดุล
อืม
ทั้งคู่เนี่ยก็จะมีอาการทั้งคู่นี่เราก็จะแบ่งโรคธาลัสซีเมียแบ่งออกเป็น2แบบ
อืม
แบบแอลฟาธาลัสซีเมีย แอลฟาธาลัสซีเมียก็แบบรุนแรงเลยคือสร้างแอลฟาไม่ได้เลย
อืม
พวกนี้ซีดตั้งแต่อยู่ในท้องแม่
ครับ
เราจะรู้ได้ยังไงเพราะว่าเวลา ผู้หญิงตั้งครรภ์หมอก็จะตรวจ
อัลตราซาวนด์อาไม่ใช่
อัลตราซาวด์
อืมที่เป็นแบบเจลๆถูกไหม
ตรวจเสร็จ แล้วหมอก็จะรู้เลยว่าลูกเราเนี่ยน่าจะเป็นธาลัสซีเมียเพราะจะบวมน้ำ
อืม
ตั้งแต่อยู่ในท้อง
อ๋อเด็กจะบวมๆเนาะ
บวมเพราะว่าซีดมากใช่ไหมก็อย่างที่ผมบอกไง พอซีดเสร็จ มันก็ต้องมีตับม้ามโตมีอะไรหัวใจแล้วพอซีดมากๆหัวใจวายก็จะเหมือนมันไม่มีอาการหัวใจวายตั้งแต่อยู่ในท้อง
ครับ
เด็กก็จะดูบวมๆหมอก็จะบอกได้เลยว่าเนี่ยลูกคุณสงสัยจะเป็นธาลัสซีเมียชนิดอัลฟา
อืม
เขาก็จะบอกได้เลยนะเพราะฉะนั้นพวกนี้อาการรุนแรงส่วนใหญ่จะเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ตั้งพอคลอดออกมาก็เสียชีวิต
อืม
อันนี้ชนิดอัลฟา
ถ้าอันเนี้ย
ทีนี้ชนิดอัลฟามีอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวนิดเดียวนิดเดียว
อืมๆ ครับ
นั่นคือชนิดอัลฟาที่รุนแรงมากที่ผมบอกเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยเนาะเราเรียกว่าฮีโมโกลบินบาด
อืม
นะพวกนี้คือสร้างอัลฟาไม่ได้เลยมีอาการเสียชีวิตตั้งแต่แรกเกิดคลอดออกมาก็เสียเพราะตัวบวมมากหัวใจวายอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าฮีโมโกลบิน H
อืม
คืออัลฟาเนี่ยมันมีสมมติว่าเราอัลฟายีน 100% กลุ่มอัลฟาที่เป็นฮีโมโกลบินบาดคือสร้างไม่ได้เลยคือ 0% แต่ฮีโมโกลบิน
อืม
H เนี่ยเป็นประเภทสร้างได้บ้าง
อืม
อืม
พอสร้างได้บ้างพวกนี้เนี่ยอาการก็จะไม่รุนแรง
ครับ
นะอาการก็พวกนี้ก็ อาจจะแบบนานๆเติมเลือดทีพวกฮีโมโกลบิน H
ครับ
นะพวกนี้ก็ไม่ได้รุนแรงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือมันขาดไป3ยีนเหลือ1ยีนมันยังพอไหว
อืม ครับ
นะ ทีนี้อันนี้กลุ่มอัลฟานะแต่กลุ่มเบต้านี่อีกอันหนึ่งกลุ่มเบต้าเนี่ยทุกรายเลยที่เป็นเบต้าธาลัสซีเมียเนี่ยเกือบประมาณ
อืม
8-90% ถึงแม้ว่าจะคลอดออกมาปกติ แต่จะมีอาการในช่วง3ปีแรก
อืม
คือจะซีดลงเร็ว
อืม
และต้องเติมเลือดแต่พวกนี้ไม่เคยตายตอนแรกเกิด
อืม
แต่พวกนี้ จะต้องเติมเลือดตลอดชีวิตซึ่งพวกนี้เยอะมาก
แต่ตอนคลอดออกมาตอนแรกดูปกติเลย
ดูปกติ
เออ
แต่จะมีอาการภายใน 3-5 ปีแรก
ค่อยๆแย่ลง
คือจะดูเลยว่าลูกของเราเนี่ยจะดูซีดลงซีดลง
อืม ตอนแรกเราก็คิดว่าลูกเราขาวอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็จะดู ใช่ทีนี้ภาษาคนทั่วไปเข้าใจคำว่าซีดเนี่ยกับคำว่าเหลืองสลับกัน
เออ อืม
เหลืองเนี่ยมันต้องเป็นลักษณะของค่าไอความเหลืองหรือบิลิรูบินแต่ซีดเนี่ยคือ มันดูซีดมันดูต่างกันเพราะฉะนั้นมักจะใช้ศัพท์ผิดกัน
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ไงว่าคนไข้ทีนี้เราจะรู้ไงว่าลูกซีด
อืม
ปากก็จะขาวเราเห็นปากแดงๆไว้ใจได้กาใช่ไหมอันนี้ปากไม่แดงแล้วเราก็จะดูมือ
<chuckles>
เราจะดูฝ่ามือจะแดงๆเพราะฉะนั้นเรารู้ได้ไงว่าลูกเราซีดแล้วก็เอาฝ่ามือเราไปเทียบกับฝ่ามือลูก
อืม
อ๋อมันต้องมีแบบเลือดฝาดอมชมพูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอา
เราก็เอ๊ะทำไมฝ่ามือเราแดงแดงทำไมลูกเราดูไม่แดง
เออ
ปากลูกเราทำไมดูซีดๆอย่างเงี้ยเราก็จะบอกได้ว่าลูกเราซีด
ครับ ครับ
แค่นั้นเอง
เออ
นะครับ
อันนี้ผมขอย้อนนิดหนึ่งเมื่อกี้ที่แหมจะขัดอาจารย์คือถ้าเราไปเจอว่าลูกเป็นในท้อง ทำอะไรได้ไหมหรือว่าทำอะไรไม่ได้
ทำได้คือถ้าเป็นแบบรุนแรงเนี่ยเขาก็มีวิธีการเติมเลือดตั้งแต่อยู่ในท้อง
เติมเลือดทารกทั้งๆที่อยู่ในท้องเนี่ยนะ
ถูกเขาก็จะใช้เจาะถุงน้ำคร่ำแล้วก็เอาเลือดใส่เข้าไปในสายสะดือแล้วก็เติมเลือดไป
โอ้โฮ โอ้โฮ ก็อันนี้ก็เท่ากับว่าก็จะมีโอกาสรอดแล้วค่อยออกมาแล้วก็มารักษาอีกทีหนึ่งู
อันนี้ ถ ก
อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราไม่แนะนำ
ครับ
เพราะเนื่องจากว่ามันไม่ได้มีหลาย center ที่ทำอย่างนี้ได้ นะครับหรือถ้ามันรุนแรงมากเราก็ไม่แนะนำ
อืม
ให้รักษาเพราะเนื่องจากว่ามัน too late ไปแล้วมันสายไปแล้วอะไรเป็นต้น
ครับ แล้วเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกว่าต้องเติมเลือดตลอดแล้วมัน
ทีนี้มันมีอีกประเภทหนึ่งคือเบต้าไง
อาครับ
คือเกิดออกมาแล้วเนี่ยเบต้าธาลัสซีเมียคือเกิดมาแล้วไม่มีอาการแต่มันค่อยเริ่มมีอาการหลังจากครึ่งปีหรือปีหนึ่งไปแล้ว
อืม
นะอันนี้ต้องเติมเลือดตลอดชีวิต
ครับ แล้วหลังจากนี้เนี่ยคือเติม เนี่ยในความรู้สึกผมนะอันนี้ผมเป็นชาวบ้านเลยไม่ได้รู้ความการแพทย์
ครับ ครับ
เหมือนประคองอะไม่ดีงั้นเติมเอาให้มันดี
ก็ถูกแล้วไงก็คือการประคอง
แล้วมันรักษาได้ไหม
แหมนี่ก็เป็นคำถามที่ดี
เออ
อันนี้แหละคือการรักษาแบบประคับประคอง
เออ
ก็คือเติมเลือดไป
เออ
เติมเลือดไปแล้วมันก็พอที่มีปัญหาว่าพออายุเยอะขึ้นเนี่ยมันจะหาเลือดยากพอเราโตขึ้นเลือดก็ต้องการเยอะขึ้น
มันครับ อ๋อครับ
คุณรู้ไหมว่าตอนนี้สภากาชาดไทยเนี่ยจะต้องหาให้คนไข้ธาลัสซีเมียทั้งประเทศเนี่ย 30%
อ๋อจากที่ได้รับบริจาคเหรอ
ถูก
อ้าวเหรอครับผมอะคิดว่ามัน
ไปโรคเดียวเนี่ยคือธาลัสซีเมียประมาณ 20-30%
ผมคิดว่ามันไปเทกับเรื่องอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ไปธาลัสซีเมียเนี่ยเกือบ1 ใน 4 จริงเพราะ
โอ้โฮ เฮ้ยเยอะมาก
ฉะนั้นถือว่าคนไข้โรคธาลัสซีเมียซึ่งตอนนี้เรามีคนไข้ที่ต้องเติมเลือดโรคธาลัสซีเมียในประเทศไทยทั่วประเทศไทยก็ประมาณเกือบแสน
อื้อฮือ
ก็อย่างน้อยก็ 50,000 คนเนี่ยมีแน่ๆถึงแสน
โอ้โฮแสนคนแสนคนนี่เอาเลือดในสต็อกไป 20-30%เนาะ
ทุกเดือน ทุกเดือนพอเราเติมเลือดไปเรื่อยๆเนี่ยร่างกายมันจะเพราะนี่มันเป็นเรื่องของคนอื่นถูกไหม
อืม
ถึงเราจะทำ matching blood group ยังไงเนี่ย มันก็ไม่ใช่ของเราเพราะร่างกายเราก็จะสร้างภูมิต้านทานทำลายเม็ดเลือด
ครับ
เพราะมันเป็นแปลกปลอมมาทุกเดือนทุกเดือนเพราะฉะนั้นมันก็จะหาเลือดที่ matching ยากขึ้นยากขึ้น
อย่างเงี้ยคนที่ไอ้กรุ๊ปเลือดแปลกๆที่บอกว่าหายากในโลกอะไรเนี่ย
ถูกต้อง
ใช่
ก็ยิ่ง
ถูกเพราะนั่นก็คือการรักษาแบบประคับประคองเพราะฉะนั้นจะมีวิธีการรักษาแบบที่ให้หายขาด
เออ ครับ
ซึ่งการรักษาแบบให้ขาดก็คือการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์
ปลูกถ่าย
เพราะเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันสร้างมาจากสเต็มเซลล์ที่อยู่ในไขกระดูก
อืม
สมัยก่อนเขาเรียกการปลูกถ่ายไขกระดูก
อืม
ก็คือเอาสเต็มเซลล์จากไขกระดูก
ครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยสเต็มเซลล์มันไม่ได้มาจากไขกระดูกมันมาจากหลอดเลือดมาจากรกเลือดจากสายสะดือก็ได้เราก็เลยเรียกเปลี่ยนจากการปลูกถ่ายไขกระดูกเป็นการปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต
อืมอืม
เท่านั้นเองครับ
ก็คือเอาสเต็มเซลล์ไปเพื่อให้มันผลิตสามารถผลิตเลือดได้เอง
ก็ปลูกถ่าย ปลูกถ่ายทีนี้การปลูกถ่ายมันไม่ได้
ปลูกถ่ายแล้วให้ผลิตเลือด
simple หรือง่ายขนาดนั้น
อืมๆ
เพราะเนื่องจากว่าการปลูกถ่าย อวัยวะเนี่ยโดยเฉพาะไขกระดูกเนี่ยมันต้องดูระดับเนื้อเยื่อหรือ HLA
ครับ
สมมติว่าคุณจะปลูกถ่ายหัวใจไตตับเนี่ยมันเข้า blood group พอไม่จำเป็นต้องตรวจเนื้อเยื่อหรือ HLA นะแต่การตรวจเนื้อเยื่อเนี่ยก็คือการที่เอาเลือดเรามาดูแล้วเนื้อเยื่อเป็นยังไงคือเขาจะดูมันไม่ใช่ blood group อะมันจะดูเขาเรียก HLA Histocompatibility หรือ Human Leukocyte Antigen ซึ่งมันเป็นเทอมของทางหลักทาง immunology หรือ
ครับ
immuno วิทยาเอาเป็นว่า
ครับ
คนที่จะมี HLA ตรงกับเราได้ คือ พี่น้องที่มาจากพ่อแม่เดียวกัน
อืม
ลูก
สมมติว่าคนหนึ่งเป็น
ได้ไหม เออ
แล้วสมมติว่าลูกคนหนึ่งเป็นเรามีลูกคนที่อยากจะปลูกก็ต้องไปเลือกพี่น้องที่มาจากพ่อกับแม่เรา
อืม
ใช่ไหมทีนี้พี่น้องที่มาจากพ่อกับแม่เผอิญไอการถ่ายทอดเนื้อเยื่อเนี่ยหรือ HLA เนี่ยมันก็เหมือนการถ่ายทอดแบบธาลัสซีเมียก็คือครึ่งหนึ่งมาจากพ่อครึ่งหนึ่งมาจากแม่
อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสที่พี่น้องจะมีเนื้อเยื่อตรงกับเราเนี่ยก็ 25%
อืม
ครับถือว่าพี่น้องแต่ละคนก็ 25มีพี่น้องอีกคนหนึ่งก็จะมาตรวจ25มีพี่น้องอีกคนหนึ่งก็25ไม่ได้หมายความว่ามี4คนจะต้องตรงคนหนึ่งไม่ใช่
อ๋อเข้าใจแล้ว แล้วจะแมตช์
แต่ละคนโอกาสก็ 25% พอคนใหม่ก็ขึ้น 25% ใหม่
เออ
คนใหม่ก็ขึ้น 25% เพราะนั้นก็มีบางครอบครัวมีลูกเยอะโอกาสที่จะ
เข้าใจ
matching เนี่ยก็จะอาจจะเยอะแต่ บางคนมี7คนก็ไม่ match ก็ได้เพราะแต่ละคนการ matching มันก็ขึ้นอยู่กับ random อ่ะครึ่งหนึ่งจากพ่อครึ่งหนึ่งจากแม่ครึ่งหนึ่งจากพ่อ
อืม ถ้าโชคชะตามันไม่ได้มันก็ไม่ได้มันจะตี 1ใน 4
อันนี้ต้องเข้าใจทางหลักคณิตศาสตร์หน่อยหนึ่ง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าครึ่งหนึ่งมาจากพ่อเพราะโอกาสที่เหมือน
เข้าใจ
25% ทีนี้ การปลูกถ่ายธาลัสซีเมียเนี่ยรักษาโรคธาลัสซีเมียโดยใช้ไขกระดูกเนี่ยโอ้เริ่มมาตั้งแต่คนแรกคือคนทำมาจากอิตาลี professor ลูคาเรลลี่ถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณ50 ปี นะแต่แล้วเราก็เอาไขกระดูกจากทันทีถ้าเกิดพี่น้องไม่ได้ทำยังไง
อืมอืม
ก็เอาพี่น้องจากเอาไขกระดูกจากคนอื่นที่ไม่ใช่พี่น้อง ก็ต้องคือ
อ๋อคนที่ไม่ใช่พี่น้องมันก็จับแมทช์ได้เหรอ
ได้แต่มันไม่ได้เหมือนพี่น้อง 25% มันต้องเป็น pool donor
อืม
เขาเรียกว่า donor registry ในสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นคนแรกแต่ของหมอคนแรกในคนไทยเลยที่ใช้ไขกระดูก จากคนอื่นที่ไม่ใช่พี่น้องผมทำตั้งแต่ผมกลับมาจากอเมริกา 24 ปีผมทำเมื่อประมาณ 22-23 ปีที่แล้วผมต้องบินไปเอาไขกระดูกที่ไต้หวัน
อืม
เพราะสมัยก่อนไต้หวันนั้น มีที่แหล่งของคนที่จะมาลงชื่อว่าจะบริจาคประมาณ 3-4 แสนคน
อืม
หลังจากที่ผมปลูกผมก็ต้องบินไปเอา matching โอกาสที่จะ matching เนี่ยมันก็ประมาณขึ้นอยู่กับไอ้จำนวน donor
อืมอืม
เพราะฉะนั้นจำนวน donor มันก็ขึ้นอยู่กับถ้ามันเยอะมันก็จะเจอเยอะเช่นถ้ามีประมาณล้าน2ล้านคนโอกาสที่จะ
เข้าใจ
match ได้ประมาณ 70%
เหมือนพูดง่ายๆคือไอ้ตัวคนรับที่เป็นโรคนี้อยู่เนี่ย มีรูปสามเหลี่ยมแหว่งแหว่ง เหลือบๆนิดนึงเราก็เอาอันเนี้ยไปเปรียบเทียบกับที่อยู่ในภูว่าอันไหนที่มันเป็นรูปที่มันใกล้เคียงกับที่เราต้องการจะได้มากที่สุด
ไปถึงเนื้อเยื่อใช่ไหม
ใช่ฮะ
ใช่
อย่างนี้ใช่ไหมถ้าให้เห็นภาพ
แต่ว่าทีนี้มันขึ้นอยู่กับจำนวนอันนี้ไอคนที่บริจาคต้องไม่เป็นธาลัสซีเมียด้วยนะ
อืมอืม
แต่เป็นพาหะได้ไม่เป็นไรแต่ว่าต้องไม่เป็นธาลัสซีเมียเนี่ยเพราะฉะนั้นไอคนบริจาคถ้ายิ่งเยอะยิ่งดีเนี่ย
ครับ อืม เมื่อมีตัวเลือก
ผู้ ทีนี้ในคนไทยเนี่ยตอนนี้หลังจากที่ผมปลูกถ่ายคนแรกต้องบินไปเอาจากไต้หวัน ตอนนั้นสภากาชาดไทยก็เริ่มมีดำริที่จะรวบรวมผู้บริจาค
อืม
ตอนนี้เรามีผู้บริจาคที่สนใจในสภากาชาดไทยโดยใช้จากตัวคนไทยเนี่ยประมาณ 200,000 เกือบ 300,000 คน
อืม
เราคำนวณตัวเลขเนี่ย <coughs> ถือว่าถ้าใครอยากจะปลูกถ่ายไขกระดูกหรือเซลล์ต้นกำเนิดเห็นแล้วไปขอ donor จากกาชาดโอกาสที่จะ matching มีประมาณ 4-50% 40-50% อ่ะจำได้ไหม
อืม อืม
1จากพี่น้องโอกาส 25% ถ้าพี่น้องไม่ match เราไปขอสภากาชาด สภากาชาดโอกาสตอนนี้มี pool อยู่ประมาณ200,000กว่าคน โอกาสที่จะ matching ประมาณ 40% อ่ะถ้าสภากาชาด match ไม่ได้ทำยังไง
อืม
เราก็เลยก็ไปเอาของพ่อหรือแม่มาให้ลูก
อืม
ซึ่งไม่เคยมีโอกาสเข้ากัน
อืม
อืม
ยังไงก็ไม่เข้า แต่โอกาสที่จะเหมือนกันครึ่งหนึ่ง ผมก็เป็นคนแรกที่ทำโดยการใช้ไขกระดูกจากพ่อหรือแม่มาให้ลูก
อืม
และที่เราทำธาลัสซีเมียตอนนี้เราก็ทำไปประมาณเกือบ100กว่าราย
ครับ
ซึ่งเราก็ประสบความสำเร็จประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ครับผม
ครับ
อาจารย์ครับแล้วในอนาคตจะมีเทคนิคอะไร
อ่ะทีนี้ก็ถามหมอเล็กเขาก็ยื่นมาดิ
อืม
ทีนี้ถึงแม้ว่าผมจะประสบความสำเร็จเยอะ แต่การปลูกถ่ายโดยใช้ไขกระดูกของคนอื่น มันไม่ใช่ง่ายอย่างที่ผมพูด
อืม
มันต้องการฝีมือ เพราะเนื่องจากว่ามันเอาของใครเข้ามาก็จริง จะ match หรือไม่ match ถึงแม้ผมจะประสบความสำเร็จ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ในระหว่างทางเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาตอบโต้ทาง immune เนี่ยเยอะมาก โอ้ใช้เวลาเยอะมาก ก็มีเทคนิคใหม่ที่หมอเล็กเขาถามขึ้นคือการทำยีนบำบัด
ยีนบำบัด
เออ
อืม
คือเอาสเต็มเซลล์ของตัวเองที่ผิดปกติ มา correct ให้มันมียีนปกติ
อ๋อเอ้ยมันคล้ายๆกับเรื่องมะเร็งเลย
ถูก
ใช่ไหมแต่อันนั้นคือเม็ดเลือดขาว
ใช่
อืม
เอาออกมาโด๊ปให้แข็งแรงและฉีดกลับเข้าไป
ใช่ แต่อันนี้ไม่ได้โด๊ปให้กันแล้วอันนี้เปลี่ยนยีน
อืม
เปลี่ยนสภาพ
เลยยิ่งกว่าไอ้นั้นอีก
อา
เออ ไอ้โด๊ปอันนั้นน่ะ การรักษาเนี่ยมันอาจจะหายแล้วอาจจะคืนมาใหม่ แต่อันนี้คือหายขาดเลย
อืม
ซึ่ง
ครับ
คนที่ค้นพบคนแรกและสามารถประสบความสำเร็จคือ professor Philippe Leboulch
อืม
เขาทำ gene therapy เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วเป็นเคสรายแรก
อืม
เผอิญเขากับผมสนิทกัน เราก็เลยได้ทำวิจัยร่วมกัน ก็คือการตัดต่อยีน
อืม
ผมก็ได้ทำงานร่วมวิจัยกับต่างประเทศก็คือที่ฝรั่งเศส อเมริกา และออสเตรเลีย เราก็ตีพิมพ์ลงในวารสาร New England Journal Medicine เมื่อปี 2018 มีคนไทยที่ได้มีส่วนร่วมในการตัดต่อยีน วิธีการทำยังไงก็คือ เอาสเต็มเซลล์ของเรามาเลี้ยง และเอายีนเนี่ย ใส่ยีนที่เราสร้างขึ้นมาในห้องทดลองเนี่ย
อืม
ใส่เข้าไปในสเต็มเซลล์แต่วิธีการใส่มันไม่ได้ง่ายมันต้องมีเวกเตอร์
ครับ อืม
คืออาจจะเป็นเอา ไว้หลังมาคุยกันเวกเตอร์คืออะไร
ครับ
มันก็เป็นคล้ายๆเหมือนไวรัส
อืม
แล้วนำยีนเนี่ยใส่เข้าไปแล้วเลี้ยงอยู่ข้างนอกใช้เวลาประมาณ 2 เดือนเสร็จแล้ว
อ๋อเหมือนวิธีทำวัคซีนเลยไวรัสเวกเตอร์เออ
เสร็จแล้วสเต็มเซลล์ที่มันมีการ collect เนี่ยก็ใส่คืนคนไข้ไป
อืม
ซึ่งไม่มีปฏิกิริยา เพราะอะไร เพราะว่านี่เป็นสเต็มเซลล์ของตัวเอง
อืม
อืม
เวลาเปลี่ยนมันไม่มีปฏิกิริยาแต่ถ้าไปเอาสเต็มเซลล์คนอื่นมา
มันไม่ต้าน
ผมต้องให้ยากดภูมิเกิด พอให้ยากดภูมิหนักไปก็เกิดติดเชื้ออะไรไอ้นี่ง่ายมากเลย
อืม
เราเอามีตอนนี้คนไข้ทั่วโลกที่ทำไปเนี่ยเข้าโปรโตคอลเนี่ย ตอนนี้ FDA อเมริกากับยุโรป approve แล้วนะเพิ่ง FDA อเมริกาเพิ่ง approve ปีนี้ยุโรป
ครับ
approve เมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าเราทำไปทั้งหมดเกือบประมาณ 60 กว่าคน
ครับ
โอกาสประสบความสำเร็จ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
อืม
และไม่มีใครเสียชีวิต
ครับ
อืม
แต่การปลูกถ่ายไขกระดูกจากคนอื่นที่ไม่ใช่ จากคนอื่นถึงแม้จะเป็นพี่น้องเป็นโอกาสเสียชีวิต 10% ไอ้นี่ไม่มีใครเสียชีวิตเลย
อืม ครับ
และสำเร็จ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์พอเอาสเต็มเซลล์ใส่เข้าไปไม่ถึงเดือนขึ้นมาปกติ
เออๆผมถามหน่อยว่าสมมุติอันนี้คือยีนบำบัดใช่ไหมเอาออกมาจากร่างกายตัวเอง
อืม อืม
ไอ้เพาะเนี่ย เพาะเชื้อเพาะยีนอะไรต่างๆเนี่ยใช้เวลานานเท่าไร
2 เดือน
2เดือน2เดือนเสร็จฉีดกลับเข้าไปได้เลย
ถูก
แล้วหลังจากฉีดกลับเข้าไปเนี่ย
ถูก
ใช้เวลานานเท่าไรครับถึงจะแบบเฮ้ย
เดือนนึงไง
เดือนหนึ่งก็มาแล้วเหรอครับ
ถูกแล้วก็เข้ามาปกติคนไข้5 คนของผมเดือน2 เดือนก็กลับมาปกติแล้ว
โอ้โฮก็แปลว่า ประมาณสัก3เดือนน่ะตีกลม
ใช่ทีนี้เราก็เลยอยากจะเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาในเมืองไทย
ๆโอ้
เนี่ยจึงเป็นที่มาที่ตอนนี้เราพยายามให้คนมาลงทุนสร้างโรงงานสร้างอะไรเราก็หวังว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะเกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วคนไข้ทั่วโลกจะมาเมืองไทย นี่แหละคือสิ่งที่เราอยากให้เกิด
ให้เป็น hub การรักษาอะไรอย่างงี้เหรอครับ
ถูก
นะครับผมพอ
ตอนนี้ เรากำลังได้ license เข้ามา
ครับ
ทำในเมืองไทยคุณรู้ไหมว่าค่าใช้จ่ายแต่ละคนเท่าไหร่
อืมกำลังจะถามพอดี <chuckles>
เออแพงไหมครับ
แพง
ถ้าถามดูน่าจะแพงนะมันดูแบบ <tsk> เรื่องยีนมา
แพง
อะไรอย่างเงี้ย
50 ล้านบาท
อืม
ต่อคนน่ะ
ต่อครั้ง
โอ้โฮแล้วใครจะรักษาได้
ก็นี่แหละเราถึงต้องสร้างเทคโนโลยีเนี่ยให้เกิดขึ้นในเมืองไทยและให้ถูกลง
โคตรแพงเลย
อืม
อ๋อไอ้นี่คือราคาเมืองนอกอันนี้คือราคาเมืองนอก
จึงเป็นที่มา ที่เราพยายามจะคุยกับทางเจรจาเขาแล้วพยายามจะให้มันถูกลงที่เมืองไทย
อืม
เป็นไปได้ว่าถูกลงได้ขนาดไหน
ตอบไม่ได้แต่ต้องถูกแน่ๆแน่นอน
ยังตอบไม่ได้ใช่ไหมแต่ถูกกว่าแน่นอน อืม โอ้50ล้าน <chuckles> เออถ่ายเลือดดีกว่า <laughs> เติมเลือดดีกว่า
แต่คุณอย่าลืมว่าคุณเติมเลือดแล้วคุณไม่หายขาดนะอันนี้ทำครั้งเดียวแล้วหายขาดเลย
เออๆ เข้าใจ ใช่ครั้งเดียวหายเลย
อืม
อ๋อ
แล้วโอกาสไม่มีใครตายนะ
ครับเออดูปลอดภัย
แต่คุณเติมเลือดคุณก็อาจเกิดเสียชีวิตได้นะแต่เนี่ยเรายังหาคนที่ชีวิตไม่ได้เลย
ครับ อืม อา เอ๊ะแล้วอย่าง
ทีนี้ไอ้เรื่องของค่าใช้จ่ายมันมีวิธีการที่จะลดยังไงจะจ่ายยังไงเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนึงขอให้มันหายขาดเถอะ
อืมๆมันก็มีช่องทางช่วยเหลือได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ทีนี้ประเด็นก็คือว่ามันต้องมีนักลงทุนเพราะว่านี่จะให้รัฐบาลทำไม่ได้ตอนนี้เราถึงได้พยายามทำเนี่ยผมกับหมอเล็กเนี่ยก็เราพยายามหา investor มาลงทุนเรื่องนี้แล้วให้เกิดขึ้นในถ้าทำในเมืองไทยได้
อืม
คนไข้ในอาเซียน600 ล้านคนคุณรู้ไหมในอาเซียนมีคนเป็นโรคนี้อยู่กี่คน
ไม่ทราบครับ
ผมว่าเกือบประมาณก็ร่วม ประมาณ10 ล้านคนนะ
โอ้โฮ
อืม
เพราะว่าในอินโดนีเซีย200 กว่าล้านคนมีคนเป็นแล้วก็เกือบประมาณ หลายล้านอยู่
อืม ครับ
และแถมจีนทางยังทำไม่ได้คนไข้จีนก็จะแห่มาเมืองไทยนี่คือสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นในเมืองไทย
อืม
เพราะฉะนั้น ตอนนี้คือสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นคือ Deep Tech ทาง Health Science เนี่ยให้มันเกิดขึ้นในเมืองไทย
อืม
เนี่ยเราพยายามจะสร้าง ไอ้แพลตฟอร์มนี้เกิดขึ้นโดยชักชวนนักวิจัยเราพร้อมแล้วอย่างหมอเล็กกับผมพร้อมแล้ว แล้วผมก็จะเอาเนี้ยไปบอก
อืม
นักลงทุน investor ที่เป็น business model
ครับ
คุยกับรัฐบาลเอาคล้ายๆเหมือนเป็นแบบกลุ่ม
อืม
มาคุยกันว่าจะทำยังไงนักวิจัยรัฐบาลแล้วก็เอกชนนี่คือสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้น
ครับ เอ๊ะ อย่างนี้คิดว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะเห็นว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่สักปีอะไร
ตอนนี้เราเกิดขึ้นแล้วบริษัท
อ๋อบริษัทเกิดแล้วนะ
ครั้งหน้ามาคุยกัน
ครับ <laughs> สักปีอะไรพอจะ teaser ได้ไหมครับ
คือตอนนี้ไอ้ที่เป็น CAR T cell ที่ครั้งแล้วผมพูดนะเราเกิดขึ้นแล้วนะในเมืองไทยเพราะว่าผมมีสิทธิบัตรส่วนธาลัสซีเมียผมคิดว่าประมาณสัก
อาครับ ครับ
2-3 ปีข้างหน้าก็น่าจะเกิดขึ้น
อืม
ให้คำมั่นสัญญา
ครับ
ถ้าเราช่วยกัน
ครับ
อืมครับ <chuckles>
<laughs> เอาละฮะวันนี้ก็นะชัดเจนนะครับเคลียร์แล้วนะเรื่องของธาลัสซีเมียนะครับแล้วก็เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ด้วย
ครับ ครับ ครับ
ใช่ครับ
มีวิธีการรักษาขาดแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นวิธีทันสมัยด้วย
ครับ
ครับที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยด้วย
อืม
อืม
ครับเอาล่ะวันนี้ก็เดี๋ยวไว้พบกับเราอีกทีหนึ่งถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวน่าจะได้คุยกับคุณหมอสุรเดชอีกสักทีหนึ่ง
โอ้โหคุยหลายๆทีก็ได้
ครับ
นะครับ
<chuckles> ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ผมยินดีฮะ
ครับโอเคครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ
โรคภัยใคร่รู้